ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมดร.วัชตะปัทมาลัยและอาจารย์
ปราณพลนาโนครับ
ครับ
ช่องโชคดีทีวีรายการปศุสัตว์พารวยครับผม
ครับและมาพร้อมกับพี่ไพบูลย์
อ่า
นะซึ่งนำเอาโกรฟีดกระสอบเนี้ย
ครับ
นะครับมาเผยแพร่แนะนำ
มาบุกเบิกเริ่มต้นที่ผักไห่พระนครศรีอยุธยาเป็นเจ้าแรก
ถูกต้องครับ
อ่าวันนี้เราจะยังไงต่อครับ
เราก็เดินทางมาที่บ้านของท่านอบต.ขอเชิญท่านแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ผมอบต.บุญนาคนามสกุลโคกคุดครับ
ครับ
อยู่บ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่ห้า ตำบลนาโคกอำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยา
ครับเสียงดังฟังชัดนะฮะนี่แหละครับผู้นำ
ครับและอีกท่านนะครับ
นะฮะ ครับอีกท่านหนึ่งครับ
ผมชื่อนายฟองสิงห์ทองครับ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่สี่ตำบลนาโคกอำเภอผักไห่จังหวัดนครศรีอยุธยา
อ่าชัดเจน
ครับพระนครศรีอยุธยาเช่นกัน
ครับ
ทั้งสองท่านนะครับรวมทั้งพี่ไพบูลย์เนี่ยเรียกว่าเป็นเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงจิ้งหรีดเหมือนกัน
ครับ
ถูกต้องไหมครับอ่า
ครับใช่ใช่ครับ
เป็นจิ้งหรีดพันธุ์อะไรครับท่านอบต.
พันทองแดงทองดำครับ
โอ้ลักษณะมันเป็นยังไงฮะเนี่ย
มันก็มีหกขาแหละพูดยาก
อื
จิ้งหรีดมีหกขา
ม อ้าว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 
ครับโอเคชัดเจนครับอ่ะ
ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะลงพื้นที่มาเพราะจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยต้องการดูแลเกษตรกร
ครับ ทุกพื้นที่ทุกแห่งนะครับที่มีการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด
ถูก ถูกต้อง ใช่ครับ
วันนี้เป็นเรื่องของจิ้งหรีด
อ่าปัญหาก่อนที่ท่านจะมาใช้โกรฟีดเนี่ย พื้นๆเลยเนี่ยที่ท่านเจอมันคืออะไรมั้งฮะ
มันก็ดีมาตลอดนะมาช่วงเนี้ยมาช่วงเนี้ย
ครับ อืม
มันตาย
ตายเยอะไหมท่านอบต.
ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ไม่ฮะก่อนที่จะมาใช้โกรฟีดเนี่ยมันตาย
ตายลอกคราบครับตายลอกคราบ
อืมเยอะไหมครั้งครั้งหนึ่ง
ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ประมาณประมาณ
ประมาณ ห้าร้อยตัวหกร้อยตัวประมาณนี้
อืมครับผม
ซึ่งมีอัตราสูญเสียพอสมควรนะอัตราสูญเสียประมาณนี้ท่านอบต.ยอมรับได้ไหมหรือว่าอยากให้
อืม
ได้
มันลดกว่านี้
ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ตายแล้วนะตอนนี้
อ่า
<laughs> เพราะอะไรฮะ
อ่าทำไมถึงคิดว่าไม่ตาย
เพราะกินโกฟีดเข้าไปครับ
อ่าท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ยังไม่ได้เฉลยต้องเฉลยก่อนเพราะว่าพี่ไพบูลย์เนี่ยหวังดี
เออ ครับ
นะรับเอาผลิตภัณฑ์โกฟีดเรามาเมื่อสี่วันก่อนเมื่อวันที่สี่เมษายนนะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่ามาหาพี่อบต.เนี่ยก็
วันนี้วันที่แปด
ครับผม
อืม
คือสองวันให้หลังเนี่ย
ครับ
ก็เอามาให้ใช้บ้างแบ่งมาใช้บ้าง
แบ่งแบ่งกันมาใช้ก่อน
ซึ่งความสำเร็จนะฮะท่านอบต.ก็ได้ให้ความชัดเจนกระจ่างว่ามีความพึงพอใจในระดับสองวัน
อืม ครับ สองวันเองนะ
สองวันเป็นอย่างไรครับ
ฮะ
สองวันก็ไม่ตายแล้วครับ
อ่า
โอ้โห
ไม่ตายแล้ว
ครับ
นี่เห็นชัดเจนว่าจิ้งหรีดแข็งแรงขึ้นไหม
อ่ะ แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงนะแข็งแรงครับ
ขึ้นนะ
แข็งแรงนะฮะ
แล้ววิธีการใช้เอาไปทำยังไงวิธีการผสมน้ำผสมอาหารยังไงครับ
ท่านอบตทำไงฮะ
คือผมใส่น้ำใช้ห่างช้อนห่างช้อนตักนะ
อืม
โอ้ใช้ห่างช้อนเองนะเนี่ย
ตัก
ใช้ไม่มาก
นิดเดียว
ใช้ไอ้โกรฟีดไม่มาก
ผสมน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ยี่สิบลิตรนะฮะแล้วเวลาเอาไปฉีดเอาไปพ่นหรือไปวางยังไงฮะ
โอ้โห
ผมมาใส่น้ำให้กินเลยครับ
โอ้ใส่น้ำแบบ
อ๋อวาง
ใส่น้ำอ่าอ่า
นี้เลย
วางถาดให้น้ำกินให้ให้กินหรีดกิน
นะฮะ แล้วคาดว่าจะจับขายได้เมื่อไหร่ครับเนี่ยท่านอบต
ตอนนี้ติดสงกรานต์นะคงวันที่สิบหกแล้วครับ
สิบหก
ก็คือวันนี้เนี่ยนับจากวันที่เลี้ยงมาถึงวันนี้เนี่ยระยะเวลากี่วันแล้วครับ
นะอืม
ยี่สิบแปดวันครับ
นี่คือจิ้งหรีดยี่สิบแปดวัน
ครับ
ครับ
เพิ่งกิน
โกรฟีด
เอาโกรฟีดไปสองวัน
โกฟีดครับ
อ่า
สองวัน
และมีความคาดหวังว่าจากนี้ไปคงจะหลังสงกรานต์เพราะช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วเนี่ย
ก็คืออีกแปดวัน
น่าจะวันที่สิบหก
วันที่สิบหกอืม
ครับ
นะครับจากทั้งหมดลงลงลงไปกี่ขันทั้งหมดเนี่ย
ร้อยยี่สิบขันครับ
ฮะมีความคาดหวังก่อนหน้าไหมว่าจะได้อยากจะได้สักกี่กี่กิโลฮะ
อืม
กะประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลครับ
ซึ่งเป็นอัตราปกติที่พึงพอใจหรือว่ายังไม่พอใจครับ
อืม
ก็พึงพอใจครับ
อืม
อืมแต่ถ้าเหลือมากกว่านี้
ก็ดีครับ
<laughs> โกรฟีดจะมาช่วยท่านนะครับท่านอบตครับ
ครับ
ครับ
จากนี้ไปนะฮะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เรามาเพิ่งมาเจอกันแต่ว่าก่อนหน้าก็
ครับ
ครับ
คือใช้มาสองสองครั้งสองวันแล้ว
อืม
นะฮะก็มีความคาดหวังว่าน่าจะเหลือรอดเยอะนะฮะจะได้มีกำไรที่มากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ต้องถามอีกท่านหนึ่งนะนี่ท่านนี้นะครับอ่ะ
ครับ
พี่ฟองใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ฟองก็เอาไปใช้อย่างโกรฟีด
ยังครับ
ยังเลย
ยังเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่
เอ้าและตอนเนี้ยปัญหาของพี่ฟองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับจิ้งหรีด
อ่ะเดี๋ยว
ยังตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับเลี้ยงเลี้ยงมากี่วันละ
โอ้
ตอนนี้ได้ยี่สิบสามวัน
ยี่สิบสามวันเท่าพี่เลยนะ
ครับ
ยี่สิบสามวันก่อนหน้าอ๋อไม่ใช่สิถ้านับวันนี้ยี่สิบสามก็แสดงว่าอายุน้อยกว่าพี่
เท่ากันยี่สิบสามวัน น้อยกว่าวันหนึ่ง
น้อยกว่าวัน
อ่าโอเคยี่สิบ
อืม
อ่าน้อยกว่าวันครับ
สามวันนะ แล้วพี่เลี้ยงกี่บ่อกี่ขัน
บ่อโน้นร้อยห้าสิบขัน
อ่า
ร้อยห้าสิบขัน
อ่าแล้วบ่อโน้นอีกร้อยยี่สิบขัน
อ๋อคือแยก
โอ้โห
สองบ่อสองบ่อสองบ่อ
มีสองสองบ่อไกลกันหน่อยใช่ไหม
อืม
ครับ
อายุเท่ากันไหม
อายุต่างกันสองวัน
โอ้ต่างกันสองวัน
อ่าสองวัน
ครับ
อันนั้นยี่สิบสามอันนี้เท่าไหร่
อีนี้ก็เหลือประมาณยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบเอ็ด
เอ็ดอ๋อ
แล้วการเจริญพันธุ์เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่พึงพอใจใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ย
พึงพอใจครับ
ไม่มีปัญหาใดๆเลยหรือยังมีปัญหา
ยังตอนตอนนี้ยังไม่มีปัญหา
อ่ะปัญหาเดิมๆนะพี่ประบูลนะ
เพราะมันไม่ไม่ไม่ถึงกำหนดมั้ง
อาจจะคุ้นเคยจนไม่รู้
อ่า
ครับ
ว่าปัญหาคืออะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เดี๋ยวก็ต้องใช้
อันนี้อันนี้ก็จะมีปัญหา
อ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องใช้ตัวเนี้ย
เรื่องการเจริญเติบโต
อืม
การเจริญเติบโตนะพี่นะ
อ่าครับ
จะล่าช้า
จะล่าช้า
อ่าตลาดจะ
ครับผม
โตช้าเนี่ยแหละ
โตช้าครับ
อืม
กินกินประมาณยังไง
ยังจากที่ว่ายังไม่ได้ใช้โกฟีดเลยคือกินมากโต
โอ้
กินมาก
ถ่ายเยอะ
ถ่ายเยอะ
แต่ว่าไม่โต
เออ
ขายเยอะ
โตช้า
ครับผม
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะพี่ฟองเนี่ยสัมผัสกับปัญหาเดิมๆก็เข้าใจว่าไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆนั่นคือปัญหาที่ทำให้เราเหลือสตังค์น้อย
ยัง
ใช่ครับ
อ่า
เพราะนั้นอยากจะเหลือสตังค์มากนี่อัตราการรอดจะต้องมาก
สูง
แล้วก็โตเร็วแข็งแรงแล้วก็ปราศจากอะไรฮะไอ้กินที่เป็นมลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ
โตเร็ว ครับ ครับพวกแก๊ส
ครับ
ดีขึ้น
แอมโมเนียอะไรพวกนี้จะ
อืม
ลดน้อยลง
อ่ะ
ครับ
ซึ่งพี่พี่ฟองก็อยากจะได้เป็นตามที่พี่วิบูลย์แนะนำไหม
เป็นครับ มันต้องมันต้องใช้
ก็จึงจึงเป็นวันเริ่มต้น
ครับ
ที่จะนำเอาโกฟีดไปใช้
ครับ
นะครับและพี่ทราบไหมวิธีการที่จะเอาโกฟีดไปใช้เนี่ยมีเทคนิคอะไรไหมพี่พิบูลย์ได้ถ่ายทอดไปยัง
ได้ได้บอกครับ
ได้บอกแนวไปนะ
ครับ
ครับผม
พี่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 ฟองจำได้ไหมบอกว่าอย่างไร
ยังจำไม่ได้
เออ
ครับ
เอาเอาเอาลองบอกกันตรงนี้เลยบอกกันตรงนี้
อ่ายังจำ
อ่า
เลยนะ
ไม่ได้
ก็คือ
อ่ะ
เราจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อ
อ่าใช้ยังไงพี่
อ่า
สามร้อย
อืม
อืม
อ่า
ก็คือถ้าอาหารอาหารจิ้งหรีดหนึ่งถุงเนี่ยสามสิบกิโลก็จะใช้โกฟีดหนึ่งขีด
อ่า
เห็นไหมประหยัดนะเพราะ
แค่หนึ่งขีด
หนึ่งขีดนะครับ
ฉะนั้นหนึ่งกิโลเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบขีดนะ
สิบขีดครับ
อ่าอันนี้พูดว่าถ้าใช้เต็ม
ได้สิบถุง
หนึ่ง
ที่เนี่ย
หนึ่งกิโลก็จะผสมอาหารจิ้งหรีดได้ประมาณสิบถุงหรือสามร้อยกิโล
โอ้โห
โอ้ใช่เลยถูกต้องเลยพี่วิบูลย์
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ชัดเจนนะ
ครับ
อ่า
แล้วนี่คือผสมอาหารแล้วผสมน้ำทำยังไง
ครับผสมอาหาร ถ้าผสมน้ำเราก็จะใช้น้ำ ประมาณ
กี่
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
อืม
ยี่สิบลิตรต่อหนึ่งช้อนกาแฟ
อ่
หนึ่งช้อนชา
หนึ่ง
า
อ
อ่าหนึ่ง
ช้อนชา
ืม
ช้อนชานั่นแหละครับ
นั่นแหละเนี่ย
ครับครับ
คือคืออย่างนี้ท่านท่านดรคือมีเรื่องราวที่เราจะต้องมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงจิ้งหรีดนะฮะคือสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือว่าเริ่มมีปัญหาอ่าอาจจะเป็นโรคอะไรที่ว่ามีการระบาดใช่ไหมพี่
น่าจะ โรคที่มากับอากาศนะครับที่ว่าหรือว่าอากาศร้อนเนี่ย
ครับ
ทำให้จิ้งหรีดได้เป็นตัวแปรให้ได้รับความเสียหาย
เป็นตัวแปร ทำให้ อ่าก็คือจิ้งหรีดมี
อืม
จิ้งหรีดตาย
การอัตราการตายซึ่งบ้านพี่นี่ตายเป็น
ใช่ครับ
หลายกิโลนะ
ตายเป็นร้อยโลแล้วครับ
อัตราเป็นเป็นร้อยโลนะเพราะพี่เขาเลี้ยงเยอะไง
โอ้โห ครับ ครับ
ทีนี้พี่ก็ได้ค้นพบแล้วว่าการนำอะโกรฟีดไปช่วยเนี่ยทำให้จิ้งหรีดไงเกิดความแข็งแรง
อืมมีความแข็งแรงขึ้น
อ่า
นะแล้วก็ของท่านอบตนี่ไม่ตายเลยนะ
อ่า
อ่า
อ่านี่ก็คือ
มีภูมิต้านทานต่อสภาวะภูมิอากาศ
อืม
ไม่ว่ามันจะร้อนจัดหนาวจัด
ครับ
นะฮะ
อ่า
ทำให้มันมีการ เอ่อเจริญเติบโตได้เร็ว
ครับ
นะครับ
อ่ะทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเอาผสมน้ำก็ก็ทำเป็นแนวทางเดียวกันนะมีมีเป็นคล้ายๆถาดแล้วมีหินแล้วก็ใส่ไปทีนี้ท่านมีข้อแนะนำอีกอย่างใช่ไหมว่าสามารถที่จะฉีดพ่นยังไงฮะ
ใช่ครับ อืม อย่างนี้ครับท่านอบตครับหา กระป๋องขวดป๊อกซี่มา
ไม่มีมีครับมีครับป๊อกซี่
อ่าฉีดสเปรย์ให้ทั่วเลย
ครับ
นะครับมันจะมีพลังงานไฟอินฟราเรด
ครอบคลุมไปทั่ว
ครอบคลุมไปทั้งหมดเลยฮะ
อืม
แล้วก็มันจะมี nano silver เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆที่มันเป็นอันตรายกับจิ้งหรีด นะซึ่งวันนี้เราก็พยายามนำข้อมูลดีๆคุณสมบัติดีๆของโกรฟีดมาสู่พี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะครับตามแนวนโยบายของรัฐบาลเราเพราะวันนี้นะครับมันเกิดวิกฤต แห้งแล้งน้ำเหลือน้อยรัฐบาลก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้นการเลี้ยงสัตว์ถ้าท่านมีนวัตกรรมจากเกาหลีใต้โกรฟีดนี่นะช่วยจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับและเราจะรายงานผลการใช้ความสำเร็จต่างๆไปยังประเทศเกาหลีใต้นะโดยท่านแชร์แมนซังกุนควักเป็นผู้ที่ติดตามดูแลตลอดว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดจากอะไรประสบความสำเร็จดีแล้วจะพัฒนาต่อยอดอย่างไร
ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับว่าถ้าพูดถึงว่าการเลี้ยงจิ้งหรีด
นะฮะ ครับ
นะครับเป็นที่ต้องการของต่างประเทศพอสมควรนะ
ครับผม
ประเทศที่ต้องการนั้นท่านอบตพอทราบไหมฮะประเทศไหนที่เอาไปจำเอาไปทานเอาไปใช้เนี่ยประเทศไหนบ้างครับ
ที่รู้ๆก็ ประเทศสหรัฐนะแน่นอนครับ
อันนี้ไปทางสหรัฐนะ
โอ้โหสหรัฐเลยนะ
ไกลเลยนะ
นะฮะ
อ่าทางทางแถบเอเชียนี่มีประเทศไหนบ้างพอจำได้ไหม
ต้องถามคุณไพบูลย์ครับ
อ่ะคุณไพบูลย์ครับที่เราทราบคือประเทศไหนครับ
<laughs> พี่ไพบูลย์จังประเทศไหน
ที่แถบเอเชียเราก็จะมีญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้
โอ้โห
นี่เห็นไหม
ครับ
จิ้งหรีดโกอินเตอร์นะแต่ว่าจะให้ดีนี่ต้องมีการแปรรูปนะซึ่งทางผู้ที่เป็นพ่อค้าคนกลางก็คงจะไปทำหน้าที่นั้นนะแ
ครับ
ใช่ครับ
ต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็คงจะต้องช่วยกันนะแปรรูปเป็นจิ้งหรีด
โกรฟีดนะจิ้งหรีดกระป๋องอ่าแล้วติดโลโก้ว่าจิ้งหรีดโกรฟีด
นะ
จะได้รับความนิยม กับนานาชาตินะครับ
ครับ เราก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเราอยู่ที่ด้านหน้าจอทีวีโชคดีทีวีนะครับได้รับทราบตรงกันว่า เรานะฮะในฐานะผู้ที่นำเอาผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศที่ชื่อว่าโกรฟีดเนี่ย
ครับ
มาแนะนำบอกต่อผ่านหน้าจอทีวีซึ่งอาจจะไม่แพร่หลายทั่วถึงเท่ากับพี่น้องภาคประชาชนที่จะบอกต่อๆกันไป
ครับ
เราก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับทุกท่านโดยเฉพาะพี่ไพบูลย์นะฮะพี่ฟองและท่านอบต.นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเราเดินทางร่วมกันเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการพูดสโลแกนส่งท้ายสักนิดหนึ่งท่านดรสโลแกนท่านเราว่าไงนะ
ใช่ครับ ครับ สโลแกนของเราคือ
เอาเร็ว
โตเร็วสุดขีดร่ำรวยสุดชีวิตนะ
รวยสุดชี
เราจะกล่าวพร้อมๆกันนะท่านอบต.พี่ฟองนะ
ครับผม ท่านอบตนะ
ครับเราจะมีประโยคสั้นๆนะ
โตเร็วสุดขีด
โตเร็วสุดขีดร่ำรวยสุดชีวิตนะเดี๋ยวเราจะ
ร่ำรวยสุดชีวิตแล้วก็เย่นะ
เราจะนับสามนะอ่าท่านดรนับแล้ว
อ่า ครับ หนึ่งสองสาม
โต
โตเร็วสุดขีด
เร็วสุดขีด ร่ำรวยสุดชีวิต
ร่ำรวยสุดชีวิต เย้